สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ซี เอช ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
แมนแมนมาเนาะมาเนี่ย
อะไรคะ
ผมมันจีเสียตกน้ำ
โอ๊ยมันกับว่าป่านนั่นดอก
ไม่
มายังครับ
สระสระแบบนี้มันมี ปูมีหอยเน่าหอย
พี่บอย ลงมาแต่ทั้งคุณ สิไปโทษแต่หัวหน้าแอนมาได้
เขาว่าหนูอ่ะ
อ๋อลงมาจากข้างล่างใช่ไหมครับแสดงว่าตก
ไม่ใช่ นี่
รู้แล้วสาเหตุ
นี่แหละ
สาเหตุสำคัญ
เอามาตั้งแต่สมุทรสาครแต่ก่อน
พี่แอนครับถ้าช้าแบบนี้มันไม่สนุกมันจะต้องเร่งขึ้นนิดนึงครับ
อ๋อ มันต้องเนี่ยมันต้อง
หนูบอกพี่แล้วว่าถ้าพี่อยากเล่นพี่ไปเล่นมือกลองเลยค่ะ
อาจารย์ช่วยผมหน่อย
ศิลปินบอกเกียว
ขอเร็วกว่านี้ขอเร็วกว่านี้
ตื่นหรือยังคะ
ครับ
ตื่นหรือยัง
ได้
โอเค ไอ้ป่าไม้คุยอยากหาย
เกิดอะไรขึ้นอีก
หนูรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
พี่น้องชาวโคราชครับ
หนูหนูรู้สึกมาหลายกันแล้วค่ะ
โอ้ย คนคนเอียงพกข้าวหลามมากินเอง
ก็แสดงไปเราเกิดเกิดอะไรขึ้นบนเวทีเราต้องอย่าให้มันสะดุดสิครับ
ไม่ว่าจะยังไงหนูต้องยิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บักข้าวหลามใหญ่ด้วยเนี่ย บักข้าวหลามเมืองสารคามด้วยเนี่ย
หนู หนู หนูว่ามันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นบนเวทีเราต้องยิ้มตลอด
เออ
แอนก็รู้ว่าพี่ชอบยิ้ม
เปิดขึ้นมาเสียงหัวพ่อหนาเนี่ย
แอบต้องสู้ ไป จินตลีลาภาคพื้น อีสานมาเล่าครับ พอสอพอเกลียว